สวัสดีครับมาพบกับรายการสั้นๆ EP 45 นะครับผม รายการสั้นๆเป็นรายการที่เอามุกสั้นๆเรื่องสั้นๆเก่าๆต่างๆนานาที่อยู่ในเครื่องผมในคลาวผมมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งเฮ้ยสั้นๆกันดีกว่านะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้เจอกันทุกวันเสาร์นะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ เล่นตลอดเลยเนาะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอครับหมอให้เปลี่ยนทุก3 เดือน คนละแปลงกันนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรสั้นๆและน่าสนใจบ้างครับปะ ไม่ดังเลย ไอ้ทางนี้ ไอ้ถูกแล้วสิ่งที่เกิดก่อนไดโนเสาร์ไม่ใช่โลกแต่ว่าเป็นไดโนสุก <laughs> ได้เหรอวะ <laughs> แบบนี้ก็ได้ใช่ไหม ก่อนที่เกิดก่อนไดโนสุกคืออะไรรู้ป่ะไดโนดิบ ไงเราแตกมาทางนี้ เราเล่นแบบบุกสุกดิบแม่งเลย เอางี้ก็ได้ใช่ไหม5 บาท 10 บาทก็เล่นยุคนี้50 ตังค์ก็เอา เหมือนน้ำมันน่ะ ไม่ลดนาทีนะมึงน่ะ <laughs> เมื่อคุณอยากได้พัดลมไอน้ำแบบไทยประดิษฐ์ฮะ อันนี้ทำได้หลายอย่างเลยฮะ นอกจากเป็นพัดลมไอน้ำครับเป็นปี๊บก็ได้เวลาเราบอลเราแพ้อย่างเงี้ย feel แบบศึกแดงศึกอะไรล่ะ <laughs> feel แบบศึกแดงเดือดอ่ะปี๊บต้องการเยอะบอกเลย ขิงไว้เยอะ ไม่รู้มึงทำ joke ตอนเช้าเนี่ยขิงเยอะจังเลยเวน ลูกโทรไปถามพ่อพ่อฮะจำแมงสาบในห้องครัวได้ไหมฮะพ่อตอบกลับจำได้สิลูกทำไมหรอลูกตอบผมกำจัดมาแล้วฮะพ่อเลยบอกดีมากลูกพ่อภูมิใจในตัวลูกครับแล้วก็ภาพยาวมาเป็นไหม กำจัดทั้งบ้านแล้วก็แมงสาบด้วยเลย นี่นะฮะเด็กฉลาด ไงต้นตอของมันคือชอบอยู่ในบ้าน ถ้าเราไม่มีบ้านแมงสาบก็ไม่เข้าใช่ไหมล่ะ เผาแม่งเลย <laughs> ไม่ดีมันไม่ใช่ เมื่อแฟนเก่าทักแชทมาแฟนเก่าถามมีแฟนใหม่หรือยังเนี่ยแล้วก็เป็นหน้าจูบส่งมานะครับเราบอกหุยมีก่อนที่เราจะเลิกกันอีก 55555
Together again, hey ha ha ha.
แฮชแท็กบอกมหกรรมเอาคืน <laughs> คงไม่ได้เอาคืนหรอกเอาสัก 2-3 คืนน่ะ มึงรู้จักกูน้อยไปเลยเวน มึงคิดว่ามึงทำเองได้อย่างงี้เหรอ กูว่าไม่สิทธิ์เลือกนะแต่กูแค่ไม่บอกมึง <laughs> แต่บอกมึงมึงคงไม่อยากอยู่กับกูหรอก แต่เพิ่งบอกกูนะกูยังอยู่กับมึงได้นะเว้ย สถิติประชากรชายเป็นผู้ชาย100คนเป็นเกย์30คนเป็นสามีของเกย์20คนมีเมียแล้ว20คนอยู่ในคุก10คนมุ่งสู่นิพพานหรือบวช5คนหน้าตามากๆ5คนไร้สมรรถภาพทางเพศ5คนเป็นแอด3คนอยู่ในโรงพยาบาลบ้า1คนจากสถิติดังกล่าวนะครับผู้ชาย100คนครับจะเหลือสามารถใช้จริงได้เพียง1คนเท่านั้นครับวงเล็บครับผู้ชายมีน้อยโปรดใช้สอยอย่างประหยัดโปรดแบ่งกันครับ <laughs> ไม่ตลกนะ ยุคนี้ไม่ได้นะ มึงจะคิดแบบนี้ไม่ได้นะโหนกระแสเขามาออกมาเยอะนะมึง อะไรก็ได้ไม่ผิดคนอื่นแล้วก็ เมื่อมีคนถามว่าคุณแซบไหมก็ตำใส่ส้มตำอ่ะครกแตกอ่ะแซบปะล่ะ ไม่ต้องพูดเยอะให้ภาพมันเล่าเรื่อง แซบไม่แซบ เผลอได้เศษครกไปกินด้วยมึงเอาวะล่ะ อร่อยบาดปากไส้ขาดแล้วบอกกันด้วย <laughs> ดูหนังแบบใดวะมีถอดกกน.ด้วย เขาคงลืมแล้วหล่นไว้มั้ง แต่ป๊อปคอร์นอยู่ข้างล่างเนี่ย น่าจะเป็นรอบดึกนะฮะ ไม่รู้รอบดึกหรือรอบเดือนเอาดี <laughs> โอ้โหธรรมดาฮะไม่มีหรอกเฮ้ยแค่จับมือนะเฉย จับมือไม่ต้องจับอย่างอื่นในเวน จับมือเธอไปจับส่วนอื่น ก็จริงนะ <laughs> ถือว่าไม่ผิดคำเตือนรถกูไม่ใช่โรงแรมห้ามจับห้ามกอดห้ามจูบห้ามลูบห้ามคำห้ามถูกแล้วก็เป็นเครื่องหมายอัศเจรีนะครับหรือว่าตกใจครับแล้วก็วงเล็บครับในรถมีแม่ย่านาง ครบเซตฮะ สุดยอดไปเลย นะ เปล่าหรอกกูอิจฉา กูเลยอ้างแม่ย่านางไปเรื่อยอ่ะ เพื่อนที่กทมโดนมาขณะที่ผมยืนรอรถไฟฟ้าที่สถานีชิดลมมีผู้ชายตัวเล็กมายืนข้างผมท่าทางมีพิรุธผมรู้สึกแปลกๆเลยลองเอามือไปตบที่กระเป๋ากางเกงมือถือผมหายไป ผมมองไปที่ชายคนนั้นเขาก็มองมาที่ผมแล้วมีท่าทีจะเดินหนีไปผมจับเขาไว้และถามเขาว่ามือถือผมอยู่ไหนเขาตอบมือถืออะไรจะไปรู้ได้ไงผมเลยถามเขาต่อมือถือกูไงที่มึงเอาไปอ่ะด้วยความโมโหผมจึงเริ่มค้นตัวเขาแต่ผมหาไม่เจอผมว่ามันต้องมีเพื่อนร่วมแก๊งพอมันขโมยแล้วมันคงส่งต่อให้เพื่อนมันถึงตอนนี้คนที่อยู่แถวนั้นก็เริ่มมาที่ผมและขโมยคนนี้ผมเอามือถือมันโทรเข้าเครื่องผมโทรติดผมคิดในใจมันกล้ามากที่ไม่ปิดเครื่องหนีคงเป็นเพราะผมจับเพื่อนร่วมแก๊งมันได้รออยู่สักพักก็มีคนรับสายผมจึงตะโกนว่าเอามือถือกูคืนมานะไอ้อาดเอ้ยเสียงตอบจากทางโทรศัพท์มึงก็มาเอาเองสิไอ้ มึงลืมไว้ที่บ้านเสียงเมียผมตะโกนตอบกลับมาเอ้ากูคิดว่าแก๊งขโมยของที่ไหนได้เมียกูเอง <laughs> โอ้โหอายแทรกแผ่นดินไม่ทันเลยว่ะ ขอโทษด้วยนะครับพี่ <laughs> รีบตีออกให้ไวเลยมึง สามีเข้าห้องน้ำนานไม่ออกมาสักทีภรรยาจึงตะโกนถามหาแชมพูไม่เจอหรือไงสามีตะโกนตอบมาว่าเจอจ้าแต่ไม่รู้จะใช้ยังไงภรรยาเลยถามต่อทำไมหรอสามีตะโกนตอบที่ข้างขวดเขียนว่าสำหรับผมแห้งตอนนี้ราดน้ำจนหัวเปียกโชกแล้วเลยต้องรอผมแห้งก่อนจึงจะใช้แชมพูได้ใช่ไหม ใช่ มึงรอยันเช้านะ สำหรับผมแห้งเสีย อันนี้ไม่รู้จริงหรือแกล้งเนี่ย กูเริ่มมาเชื่อนะไม่รู้จริงเนี่ย ผู้ชายที่อวัยวะเพศใหญ่บวกเซ็กจัดจะพิมพ์ดีดหรือพิมพ์ไลน์ข้อความถูกไม่เกิน3บรรทัดจากนั้นมักจะพิมพ์ผิดตกหล่นจากอัดบัจจะปะจึกกหล่นบัจจะปะจะกูอ่านไงดีวะแล้วกูก็อ่านไม่รู้เรื่องด้วย ใช่ฮะ เท่าแขนแน่นอนฮะ อย่าคิดเลยครับแขนนี่เท่าแขน กูนี่อ่านไม่ออกก็นั่นแหละตามนั้นแหละตามที่เขาเขียนมาเลย ข่าวสั้นช็อกวงการแพทย์เมื่อทราบสรุปผลวิจัยโรคชักซึ่งเป็นกันมากในประชากรโลกในขณะที่มี4ระยะให้เฝ้าสังเกตดังนี้ครับระยะแรกชักหน้าไม่ถึงหลังจะมีการขาดสภาพคล่องของเงินสดอย่างรุนแรงรายรับน้อยกว่ารายจ่ายเจ้าหนี้จะมายืนรอถ้าสกัดกั้นไม่ทันจะลุกลามเข้าสู่ระยะที่2เรียกว่าชักใจไม่ดีมีอาการสายตามองต่ำไม่กล้าสบตาผู้คนเจอเจ้าหนี้แล้วผวาหากหาผู้อุปถัมภ์ไม่ทันจะเข้าสู่ระยะที่3เรียกว่าระยะลังเลมีอาการเหม่อลอยสมองสับสนคิดว่าจะหนีหรือสู้ดีอาการของโรคจะพัฒนาไปสู่ระยะสุดท้ายภายใน1สัปดาห์เรียกระยะนี้ว่าชักดาบมีอาการไม่เบี้ยวไม่มีไม่หนีไม่จ่ายการรักษาขึ้นอยู่กับความกรุณาของเจ้าหนี้ฮะ ขอบคุณฮะ <laughs> ตอบไม่ไปไม่ตอบไม่เป็นเลยฮะ ลูกบอกกับพ่อว่าหนูไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะพ่อเลยบอกต่อถ้าแกเสียตัวกลับมาแกไม่ต้องเรียกฉันว่าพ่อเลยนะลูกเลยบอกหนูจะไม่ทำให้พ่อผิดหวังค่ะลูกกลับมาพ่อเลยถามเป็นไงบ้างลูกไปเที่ยวสนุกไหมลูกเลยตอบกลับคุณเป็นใคร น่าจะไม่เหลือแหละ ชัดเจนฮะ ตัดพ่อตัดลูกกันขนาดนี้รู้แล้วแหละ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ EP นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับไป